แดนนี่ การ์เซีย มุ่งเป้าไปที่ศัตรูเก่าคีธ เธอร์แมน และเออโรสเปนจูเนียร์ โดยล่าสุดนั้นแดนนี่ การ์เซีย อดีตแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทหลายสถาบัน ได้ออกมาเปิดเผยในรายการไฟท์ฮับทีวีว่า ผมอยากจะชกกับเออโรสเปนจูเนียร์สำหรับการรีแมตช์ผมอยากจะล้างแค้นจากการที่ผมเคยแพ้พวกเขา ก่อนที่ผมจะแขวนนวม แดนนี่ การ์เซียกล่าวสำหรับปัจจุบันนั้นแดนนี่ การ์เซียเขามีอายุ สามสิบหก ปี สถิติการชกของเขาชนะ สามสิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้ง คือแพ้ให้กับทางคีธ เธอร์แมน ชอน พอตเตอร์ และทางเอโรสเปนจูเนียร์ ซึ่งการ์เซียนั้นเขาได้เปิดเผยอีกว่า ปัจจุบันเขามีน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ โดยการสวมเสื้อผ้า เขาอยากจะชกกับเทอร์แมนมากกว่าสเปนจูเนียร์ด้วยซ้ำหากมีโอกาส ซึ่งเขาคิดว่าจะชกในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ การ์เซียเขาเคยแพ้คะแนนมาทั้งคู่ และเขาก็ยืนกรานว่าเขายังคงต้องการต่อสู้กับทั้งสองคน ไม่ว่าจะมีใครต่อต้านก็ตาม แดนนี่ การ์เซียเปิดเผยในรายการไฟท์ฮับทีวีนั่นเอง